ลาออกวันแรกอ่ะ คุณทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็ไม่ได้ทำอะไร กินข้าวดูหนังฟังเพลง เล่นเกมนอนดูซีรีส์
คุณใช้ชีวิตเหมือนแม่บ้านอายุสี่สิบอัพเลยนะ โอ้คุณ
ถ้าชีวิตผมมันเหมือนแม่บ้านวัยสี่สิบมากเนี่ยก็ไม่ต้องมายุ่งทุกวันนี้ผมก็ทำงานปวดหัวจะตายอยู่แล้วผมก็มีเพื่อนหรอกนะ ถ้าไอ้วายมันว่างนะผมก็ชวนมันไปดูหนังตลอดเลย
อุ๊ย คุณชอบดูหนังด้วยเหรอ ผมนึกว่าคุณเนี่ยเป็นพวกซีเรียสจริงจังอะไรอย่างเดียว
ผมก็ดูหมดแหละ comedy ดราม่าแอคชั่นสยองขวัญผมดูทุกแนวอะ แต่ไอ้วานเนี่ยมันกลัวผีหนังผีผมเลยต้องไปดูคนเดียว
คุณนี่ดูติดเพื่อนอะไรมากเกินไปเหมือนกันนะ ผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปลาวาฬมันไม่ค่อยมีสมองอะคุณ
เฮ้ยนี่คุณ ถึงเพื่อนผมจะดูเซ่อซ่าเนี่ยแต่มันก็มีหนึ่งสิ่งที่มากกว่าคุณก็แล้วกัน นั่นก็คือความจริงใจ ไม่งั้นนะผมไม่คบกับมันเป็นเพื่อนได้นานถึงทุกวันนี้หรอก
ผมเองก็จริงใจกับคุณนะ
แต่วิธีการมันผิด ถ้าคุณใช้วิธีการแบบไอ้วานเนี่ยเราก็อาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้
ตกลง
ตกลงอะไร
ก็ตกลงไง คุณไม่ต้องชวนผมซ้ำสองหรอก ผมจะไปดูหนังกับคุณ
เฮ้ย ผมยังไม่ได้ชวนอะไรคุณเลยนะ
ฮัลโหล เหมาโรง หนังผีดังที่สุดตอนนี้ เรื่องอะไรวะเนี่ย จัดมาให้ผมหน่อย ไม่รู้รถจะติดไหมอ่ะ เหมาไว้สามรอบเลยแล้วกัน เผื่อไว้ก่อน จัดการให้ด้วย ไม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าคุณ คุณจะออกจากบ้านโทรมๆแบบนี้ครับ
ผม
อืมผมชวนคุณไปดูหนังอยู่นะ
เชื่อคุณ จู่ๆเนี่ยเดินเปิดประตูเข้ามาแบบนี้ได้ไง
เอาก็ผมปวดฉี่อ่ะจะให้ผมฉี่กลางบ้านคุณเลยหรือไง
แล้วคำว่ารอเนี่ย รู้จักหรือไง
เดี๋ยวคุณบ่นเลยคุณให้ผมฉี่ก่อนเดี๋ยวนี้คุณ
อะไร
เอ่อ ช่วยผมถอดกางเกงมาดิ
นี่คุณจะบ้าเหรอผมไม่เอาด้วยหรอกเน็ตขาคุณเจ็บแต่มือคุณไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ก็บ้านคุณไม่มีราวจับแบบบ้านผมเนี่ย ถ้าผมเลื่อนลงขึ้นมาทำไง เร็วๆผมปวดฉี่
เฮ้ย
นะอุ้ย พูดแล้วผมจะฉี่ยังไง
นี่ผมต้องจับให้อีกเหรอ
จะ เร็วๆคุณรีบผมปวดฉี่ เออคุณ เล็งตรงๆโอเคโอเค
ตรงยัง เสร็จหรือยัง
เดี๋ยวคุณอยู่นิ่งๆเดี๋ยวมันเลอะ โอ้ยคุณมันกระเด็นหมด
นี่ นี่
เธอไม่เล่นต้องจริงจังแค่ไหนแล้วฉันทุ่มใจให้เธอได้ไหมใจที่ทุ่มไป จะต้องใช้เท่าไหร่ เธอพร้อมทุ่มเทก็ยังพอไหวงั้นฉันทุ่มใจไปที่เธอนะแบบนี้ดีกว่าไหม